สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ EP ที่ 8 ค่ะสำหรับ EP นี้มาม่าจะพาไปดูวิธีการทำผัดหมี่โคราชนะคะ ยี่ห้อน้ำฝนค่ะ ผัดหมี่นี้จะเป็นผัดหมี่ปรุงสำเร็จรูปนะคะ ก็คือว่าจะมีน้ำซอสมาให้ปรุงสำเร็จเลยค่ะ ก่อนจะทำเนี่ยให้คุณผู้ชมเอาหมี่ตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำประมาณ 10-15 นาที ให้หมี่เนี้ย เขาชุ่มน้ำแล้วก็อมน้ำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงเอาไปผัดได้ค่ะ แล้วก็ สำหรับส่วนผสมนะคะ ที่จะใช้เนี่ย ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็คือขึ้นอยู่ข้างๆจอนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็น จอใหญ่ให้ค่ะทีหลังค่ะ สำหรับวันนี้ เราจะทำผัดหมี่โคราชใส่กุ้งนะคะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมของ ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็น ผัดหมี่โคราชใส่กุ้งค่ะ อันนี้คือ ผัดหมี่โคราชยี่ห้อน้ำฝนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถั่วฟูก็ยี่ห้อนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ซื้อได้ตามร้านเอเชีย แล้วก็นี่คือ กุยช่ายค่ะ กุยช่ายนะคะ กุ้งค่ะ 250 กรัม แต่ในที่นี้เราจะใช้ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ ของที่เราซื้อเนี่ยนะคะ ใช้ประมาณ 125 กรัมค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ถั่วงอกค่ะ ซื้อในเมนูหรือว่าร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะคะ